นายแพทย์สุรโชค ต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.กล่าวว่าชุดตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีอยู่ 2 ชนิด คือแบบแอนติเจนหรือชุดตรวจกลั่นกรองเบื้องต้นสามารถตรวจหาได้ด้วยตนเองทราบผลตรวจภายในระยะเวลา 15-30 นาทีและแบบแอนติบอดีเทสการตรวจเลือดเพื่อหาภูมิซึ่งการตรวจทั้งสองรูปแบบมีใช้อยู่ตามสถานพยาบาลโรงพยาบาลคลินิกทั่วไปและเพื่อให้ประชาชนในกลุ่มเสี่ยงได้เข้าถึงการเข้าตรวจหาเชื้อโควิด -19 ได้ง่ายขึ้นขณะนี้อย.อยู่ระหว่างรอการขึ้นทะเบียนชุดตรวจหาเชื้อแบบแอนติเจนให้ถูกต้องตามกฎหมายโดยเพิ่มช่องทางจำหน่ายที่ร้านขายยาประชาชนสามารถซื้อมาตรวจคัดกรองเชื้อโควิด -19 เบื้องต้นได้ด้วยตนเองตามร้านขายยาคาดว่าภายในสัปดาห์หน้าจะมีการวางจำหน่ายให้กับประชาชนที่ร้านขายยาสถานพยาบาลหรือคลินิกเทคนิคการแพทย์จึงขอแนะนำให้ประชาชนเลือกซื้อชุดตรวจได้ที่ช่องทางดังกล่าวไม่ควรซื้อผ่านช่องทางออนไลน์เพราะจะมีความผิดตามกฎหมายเนื่องจากในชุดตรวจจะต้องได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญและต้องมีคำแนะนำให้กับประชาชนทำความเข้าใจถึงวิธีการใช้งานวิธีการอ่านผลการตรวจไปจนถึงวิธีการทำลายชุดตรวจเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อในกรณีตรวจพบคนติดเชื้อโควิด -19 ต้องมีน้ำยาทำความสะอาดเพื่อทำลายเชื้อโรคให้ตายก่อนนำไปทิ้ง
ขอให้ซื้อชุดตรวจจากแหล่งที่ถูกต้องนะครับคลินิกสถานพยาบาลร้านขายยาเพราะว่าพวกนี้เขาจะคัดกรองมาก่อนว่าเป็นชุดตรวจที่ใช้สำหรับประชาชนสามารถเอาไปใช้ได้คนที่ตรวจเนี่ยต้องทราบว่าชุดเนี่ยมีความไวไม่มากพอเพราะในคนที่เชื้อน้อยเนี่ยจะต้องเฝ้าสังเกตตัวเองถ้าเกิดเราเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงควรต้องแยกตัวเองนะครับเมื่อเราพบว่าเราเป็นหรือไม่เป็นหรือว่าผลบวกหรือลบนะครับยังต้องมีการกักตัวในคนที่มีความเสี่ยงสูงถ้าเรามีการบวกแล้วมีอาการก็สามารถไปหาโรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะครับก็อยากให้ทราบว่าถ้าเรามีความเสี่ยงก็ตรวจนะครับถ้าเราไม่มีความเสี่ยงไม่จำเป็นต้องไปตรวจบ่อยๆนะครับใน
ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงพาณิชย์ร่วมกันดำเนินการควบคุมกำหนดราคาการจำหน่ายชุดตรวจเชื้อโควิด -19 แบบแอนติเจนแต่เชื่อว่าในอนาคตเมื่อมีการอนุญาตให้นำออกมาจำหน่ายมากขึ้นจะมีผลต่อการแข่งขันด้านราคาและมีแนวโน้มราคาถูกมาอยู่ในระดับ100กว่าบาทจากปัจจุบันที่ 400-600 บาทนภศรแก้วคำรายงาน